ใช้ชีวิตแบบ สบายสบาย ไม่ต้องไปแข่งกับใคร มีเท่าที่กิน ยินดีกับสิ่งที่เรามี ภูมิใจกับสิ่งที่เราหามาได้
พี่น้องปลาโคตรหลายเลยครับไผแชร์คลิปนี้โศกๆมันหมานๆเด้อ
เดี๋ยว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  โอ้ยไงมันไงแห้งเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย เดี๋ยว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  โอ้ยไงมันไงแห้งเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย ป้า รอส่องผมก่อน